มิโกะ คือหญิงสาวที่ทำงานอยู่ในศาลเจ้าชินโต ในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น เป็นช่วงที่การนับถือเทพเจ้า และธรรมชาติของชาวญี่ปุ่นยังแรงกล้า ชาวบ้านชาวเมืองนับถือเทพเจ้า และเข้าใจว่าเทพเจ้าบันดาลให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น บางสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น เช่น ความแห้งแล้ง ฝนตก น้ำท่วม แผ่นดินไหว ฟ้าผ่า และอื่นๆ คนในสมัยก่อนต่างก็เชื่อว่า เป็นสารจากเทพเจ้า ที่ส่งมาให้มนุษย์ได้รับรู้ บางครั้งอาจมารูปแบบสิ่งเหนือธรรมชาติก็ได้ ผู้ที่ทำการรับสารจากเทพเจ้านั้น จะเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ ที่เรียกว่า มิโกะ มิโกะ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้น จะไม่ได้แต่งตัวเหมือนกับมิโกะที่เราเห็นในปัจจุบัน ส่วนที่เราเห็นแต่งตัวเหมือนในปัจจุบันนั้น เป็นช่วงเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์แล้ว มิโกะนั้นมาจากหญิงสาวที่เกิดจากบุตรีของนักบวช ที่อุทิศตนให้กับเทพเจ้าและศาลเจ้า แต่ละศาลเจ้าจะมีเทพเจ้าประจำศาลเจ้า ในสมัยโบราณ หญิงสาวที่จะเป็นมิโกะนั้น จะได้รับสารบางอย่างจากเทพเจ้า และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็จะเป็นส่วนของพิธีกรรมต่อไป